นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวประวัติความเป็นมาของชุมชนในแถบถิ่นดินอีสาน มีมากมายหลายท้องที่ครับ ที่เฮายังบ่ฮู้ความเป็นไปเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ใบบุญชาแนลจั่งขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวของแต่ละพื้นถิ่น มาเว้ามาเล่าถ่ายทอดสู่พี่สู่น้อง ข้อมูลบางส่วนอาจสิบ่ครบถ้วนสมบูรณ์ หรือว่าขาดตกหกหาย ก็ขอให้พี่น้องผู้เป็นเจ้าของพื้นถิ่นนะครับ เข้ามาซอยเติมซอยเสริมไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อเฮาสิได้อัปเดตข้อมูลที่ถูกต้องไปพร้อมๆ กัน สำหรับคลิปนี้ใบบุญชาแนลพาท่านผู้ชมมาเลาะที่อำเภอน้ำเกลี้ยง ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของสถานีวนวัฒนวิจัยห้วยทา ในเขตพื้นที่อนุรักษ์พื้นป่าสนสองใบ ในที่ราบเพียงแห่งเดียวของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีอายุกว่า 200 ปี และก็ยังเป็นที่ตั้งของเขตประวัติศาสตร์เมืองเก่า ซึ่งมีนามว่าเมืองโบราณพังคู อำเภอน้ำเกลี้ยงมีอาณาเขตติดต่อกับเขตปกครองข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับอำเภอเมืองศรีสะเกษ แล้วก็อำเภอกันทรารมย์ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอโนนคูณ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเบญจลักษ์ แล้วก็พื้นที่ของอำเภอศรีรัตนะ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอพยุห์ จากประวัติพื้นที่ของอำเภอน้ำเกลี้ยง เดิมเป็นที่รู้จักกันในชื่อบ้านน้ำเกลี้ยง อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตำบลน้ำเกลี้ยงตั้งขึ้นเป็นตำบลมาตั้งแต่พ.ศ. 2441 หรือว่าค.ศ. 1898 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีผู้คนเข้ามาตั้งบ้านเฮือนอาศัยอยู่บริเวณนี้ เป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ตรงบริเวณบ้านไร่เอราวัณ โดยการประกอบอาชีพเกษตรกรรม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักผลไม้ แล้วก็มีการสืบทอดวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่มาเรื่อยๆ จนกระทั่งคราวที่เกิดมีสงครามสู้รบได้มีกองทัพเดินทางมาใช้บริเวณดังกล่าวนี่ครับ เป็นจุดพักค้างคืน บรรดาช้างม้าและกษัตริย์ต่างๆที่มากับกองทัพได้เข้าไปทำลายกัดกินพืชผักต่างๆของชาวบ้าน เมื่อเป็นจั่งซั้นนะครับ ชาวบ้านก็จั่งได้พากันอพยพออกมาตั้งถิ่นฐานใหม่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ คือต้นน้ำเกลี้ยง เป็นเหตุให้ได้เอิ้นชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านน้ำเกลี้ยงจนถึงปัจจุบัน อันนี้คือที่ไปที่มาของชื่อบ้านนามเมืองเพิ่นครับ และก็ยังปรากฏหลักฐานว่าตำบลน้ำเกลี้ยง ตำบลตองปิด ตำบลละเอาะ เป็นตำบลเก่าแก่ในอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่ามีชื่อปรากฏในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ปี พ.ศ. 2465 เป็นรายชื่อตำบลตำบลหนึ่งในเขตอำเภอกันทรารมย์ ปี พ.ศ. 2483 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองตำบลให้เหมาะสม และก็มีการยุบตำบลตองปิดลง ต่อมาในปี พ.ศ. 2490 ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการปกครองตำบลให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง โดยมีประกาศจากกระทรวงมหาดไทยให้แยกบางหมู่บ้านออกมาจากการปกครองของตำบลละเอาะกับตำบลจาน มาจัดตั้งเป็นตำบลตองปิดอีกเทื่อหนึ่ง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2529 ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอน้ำเกลี้ยง ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2529 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมในปีเดียวกัน จากนั้นในวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ก็ได้มีประกาศจากกระทรวงมหาดไทยให้แยกบางหมู่บ้านออกมาจากการปกครองของตำบลน้ำเกลี้ยง เพื่อตั้งเป็นตำบลใหม่ขึ้นอีกตำบลหนึ่งนั่นก็คือตำบลเขิน ต่อมาก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะ ตั้งกิ่งอำเภอน้ำเกลี้ยงนี่ครับ ขึ้นเป็นอำเภอโดยสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน ในปีเดียวกัน อำเภอน้ำเกลี้ยงแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบลมี 75 หมู่บ้าน ได้แก่ตำบลน้ำเกลี้ยง 10 หมู่บ้าน ตำบลละเอ 13 หมู่บ้าน ตำบลตองปิด 14 หมู่บ้าน ตำบลเขิน 13 หมู่บ้าน ตำบลรุ่งระวี 15 หมู่บ้าน ตำบลคูบ 10 หมู่บ้าน น้ำเกลี้ยงเมืองน้ำใส ถิ่นชาวส่วยน้ำใจดี มีลำห้วยมากหลายป่าสนสองใบร่มรื่น ชื่นชมวัฒนธรรม สืบสานแดนเมืองโบราณพังคู่ คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอน้ำเกลี้ยงครับ ครับได้นำบริบทบ้านบริบทชุมชนมาถ่ายทอดบันทึกเรื่องราว สู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับ ไว้พบไว้พ้อ กันใหม่ในคลิปหน้า จังใดกะฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานไว้ ในช่อง YouTube ในเด้อ ลาพี่ลาน้องสวัสดีครับ